ทำไมถึงยังเล่นให้กับทีมชาติเยอรมนีอยู่ทางด้านของตำนานรุ่นใหญ่ครับโลธ่าร์ มัทเธอุสเปิดเผยว่าเขารู้สึกประหลาดใจที่ทำไมโธมัสมุลเลอร์ยืนยันว่าจะเล่นให้กับทีมชาติเยอรมนีต่อไป แต่มีความยินดีที่เห็นโธมัสมุลเลอร์มีความทะเยอทะยานในการเล่นให้กับทัพอินทรีเหล็กนะครับมาฟังกันหน่อยตำนานของทีมชาติเยอรมนีอย่างโลธ่าร์ มัทเธอุสครับเปิดเผยว่าเขารู้สึกประหลาดใจกับการตัดสินใจของโธมัสมุลเลอร์แนวรุกวัย 33 ปีของเสือใต้ไบเยิร์นที่ยืนยันกับการเล่นให้กับทีมชาติเยอรมนีต่อไปนะครับ มาฟังสิ่งที่โลธ่าร์ มัทเธอุสได้พูดถึงโธมัสมุลเลอร์นะเขาบอกว่าการตัดสินใจของโธมัสมุลเลอร์ทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจเพราะผมคิดว่าเขาจะโฟกัสกับเสือใต้ไบเยิร์นในอีก 3-5 ปีข้างหน้าเท่านั้น แต่ผมมีความสุขกับโธมัสมุลเลอร์ที่เขายังมีความทะเยอทะยานที่จะเล่นให้กับทีมชาติเยอรมนีต่อไป ถ้าเขาเชื่อว่าเขาสามารถทำได้และทำผลงานได้ดีเขาจะได้รับการต้อนรับอย่างดี แน่นอนว่าศึกยูโร 2024 ในเยอรมนีเป็นแรงกระตุ้นสำหรับโธมัสมุลเลอร์เหมือนกัน ผมจะมีความสุขมากถ้าหากว่าโธมัสมุลเลอร์คว้าแชมป์ยูโรเปียนแชมเปี้ยนชิพรายการเดียวที่เขายังไม่เคยได้ ผมจะยินดีด้วยและเมื่อถูกถามว่าโธมัสมุลเลอร์คนนี้จะได้รับโอกาสในทีมอีกหรือเปล่าเนื่องจากมีตัวเลือกมากมายในตำแหน่งของมุลเลอร์และทางโลธ่าร์ มัทเธอุสเชื่อว่าแนวรุกวัย 33 ปีจะได้รับโอกาสจากฮันซี่ฟลิกอย่างแน่นอนกุนซือของทีมชาติเยอรมนีนะครับเขาบอกว่าถ้าโธมัสมุลเลอร์พร้อมเนี่ยโค้ชจะต่อยอดจากเขา ผมรู้จักฮันซี่ฟลิกดีแน่นอนว่าเขาพึ่งพานักเตะอายุน้อยแต่โธมัสมุลเลอร์ยังคงได้รับความไว้วางใจอย่างมากจากความสำเร็จประสบการณ์และวิธีการเล่นของเขา แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับนั่นไม่ได้หมายความว่ามุลเลอร์จะเข้ามาเป็นขุมกำลังตัวจริงของอินทรีเหล็กต่อจากนี้แล้วซึ่งจางมัสติอุสคาดหวังว่าจะมีการแข่งขันสูงระหว่างเขากับผู้เล่นอายุน้อยที่พัฒนาขึ้นมาหลายคนในตำแหน่งนี้นะครับเขาบอกว่า โธมัสมุลเลอร์เป็นผู้นำนักเตะอายุน้อยเงยหน้าขึ้นมองเขาและถามคำถามเขาแต่มีผู้เล่นอีกหลายต่อหลายคนในตำแหน่งของเขาในทีมชาติ การแข่งขันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับแนวรุกที่มีจามาโมซิล่าฟอเรนวัตแล้วก็คายฮาวเวต โอ้โหอันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของโลธ่าร์ มัทเธอุสที่มีต่อโธมัสมุลเลอร์ครับก็ขอให้เขาสู้ๆแล้วกันสำหรับมุลเลอร์นะครับ ก็ประมาณนี้เลยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับการเล่นกับทีมชาติเยอรมนีของโธมัสมุลเลอร์ต่อไปคอมเมนต์ก็มาให้ผมได้นะจัดมาฮะวารุ่น